ใครบอกว่าญี่ปุ่นหาวัตถุดิบไทยยาก หาง่ายมากค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปซื้อวัตถุดิบไทยที่ร้านเวียดนามนะคะ ก็นั่นเลยค่ะ ขึ้นรถไฟไปค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยอากาศวันนี้นะคะ ที่เห็นขาวๆนั้นคือหิมะนะคะ หิมะตกโปรยปลายค่ะทุกคน เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งดูฟ้าใสมากเวอร์นะคะ เรานั่งรถไฟสายเคฮันมาลงที่ชิชิโจ station ค่ะ
วันนี้หนาวมากเลย แล้วก็หิมะกำลังตกนะคะ พยากรณ์อากาศว่าวันนี้หิมะตก น่าจะตกหนักแบบจุกๆ เหมือนแบบ2 week ที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่รู้สึกว่าหนาวมาก เดี๋ยวว่า เอ๊ะ ร้านเนี้ยเนี่ยยังไม่เคยไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีของที่เราต้องการไหมนะ แต่ว่าน้องๆบอกว่าเป็นร้านที่ใหญ่มาก ก็เลยคิดว่าอาจจะมีครบทุกอย่างนะคะ
พอเราลงรถไฟนะคะทุกคนก็เดินตรงอย่างเดียวเลยค่ะ ข้ามแม่น้ำคาโมะมาเรื่อยๆนะคะ เดินข้ามสะพานมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอจุดสังเกตก็คือร้านอาหารไทยนะคะ จะมีธงชาติไทยอยู่ข้างหน้าเป็นตึกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ชื่อว่าร้านกินข้าวนะคะ ร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านที่อร่อยมากๆเลยนะคะ เคยมาทานแล้วค่ะ ถ้าเจอร้านนี้ก็คือเรามาถูกทางแน่นอนค่ะ
อันนี้ทางเข้าร้านค่ะ นี่ อุ้ย นี่แหละค่ะทางเข้าร้าน <laughs> งงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตึกที่เหมือนแบบว่า3ชั้นแล้วก็ซอยออกเป็นร้านต่างๆนะคะ ร้านกินข้าวน่าจะอยู่ที่ชั้น2เมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะ เคยมานานแล้วมาหลายครั้งมาบ่อยอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้มานานแล้วนะคะ เราก็เดินกันต่อเนาะ คนที่บอกว่ามีร้านเวียดนามร้านเอเชียอยู่ที่เนี่ยก็คือน้องที่ทำงานพิเศษที่ร้านกินข้าวนั่นแหละค่ะ ก็น้องบอกว่าเดินออกจากผ่านหน้าร้านกินข้าวตรงมาเลยนะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะ มันมีติดๆกันอยู่2ร้านเลยนะคะ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านทางเนปาลนะ The Royal นี่จะเป็นร้านของทางเนปาล แต่เห็นว่าร้านเวียดนามอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านใหญ่อยู่นะ ว่าไป
บรรยากาศภายในร้านค่ะทุกคน อันนี้เราขออนุญาตถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งร้านนี้ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าเทียบเท่ากับร้านเวียดนามร้านอื่นๆในเกียวโตค่ะ แยกทั้งโซนของแห้งและของสดนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เรามาตามหากันค่ะ เม็ดถั่วเขียวที่เลาะเปลือกผ่าซีกนะคะ เราจะเอาไปทำขนมไทยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ห่อละประมาณ 250 เยนค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศเห็นไหม ของสดเขามีเลยค่ะ หอยก็มีนะคะทุกคน แล้วก็ของในร้านที่ขายเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบเวียดนาม แต่มันค่อนข้างที่จะเหมือนไทย แล้วก็ใช้แทนกันได้นะคะ อาหารแช่แข็งก็มีนะคะ เส้นเฝอ เส้นเล็ก เส้นหมี่พวกนี้ค่ะ มีหมดเลยนะคะ เนี่ยบางคนเนี่ยค่ะ ในญี่ปุ่นน่ะ วัตถุดิบเรื่องของสดหายากนะ บางทีเป็ดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีกินนะคะ เหมือนคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยนิยมอะค่ะ ถ้าเราอยากทานก็ต้องตามหาตามร้านเอเชีย ร้านเวียดนามแบบนี้แหละค่ะ และนี่อะไรเอ่ยคะทุกคน สามแม่ครัว ตอนแรกก็เอ๊ะ เห็นเป็นภาษาเวียดนามก็เลยเอ๊ะ ทำไมโลโก้มันเหมือนไทยนะคะ ดูไปดูมาอ๋อ มันมีสองฝั่งค่ะ นี่เลยราคา 185 เยนนะคะ ก็จุกๆนะคะ เกือบ 40 บาทนะ เราก็ซื้อมาค่ะ เพราะว่าเราอยากทานนะคะ และนี่กล้วย กล้วยไข่นะคะ ก็มีแบบแช่ฟรีซ ลูกชิ้นเอย ไส้กรอกเอย แหนมเอย หมูยอเอย ลอดช่องก็มี โอ้ย นี่มะพร้าวสดค่ะ โอ้ย ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมเนาะ แล้วก็อันนี้หมูยอนะคะ เวียดนามก็ขึ้นชื่อเรื่องหมูยอเนาะ โซนของสดนะคะ ผักมีเยอะมาก แต่ว่าไม่เห็นมะละกอนะคะ แอบส่องมะละกออยู่ ถ้ามีมะละกอนี่ก็คือซื้อแน่นอนนะคะ มะม่วงมีอยู่เยอะเลยนะ ก็เนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศภายในร้านที่เก็บมาให้ทุกคนดูนะคะ ของเยอะเลยนะ แต่ของไทยน้อยอะ แอบเสียดายนะคะ แอบเสียดายนึกว่าจะได้เจอของไทยเยอะกว่านี้ซะอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้อีกนะ แอบเห็นแวบๆนะคะว่ายูโรคัสตาร์ดเค้กก็มีนะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ นำเสนอทุเรียน ขนุน ลำไยค่ะทุกคน แล้วก็ยังมีเครื่องต้มยำนะคะ มะกงมะกอกตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะคะ มีกุ้ง มีปลาหมอนะคะ แอบเห็นไข่มดแดงด้วยไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ มีหอย มีไข่มดแดง โอ้โห มีรถด่วนนะคะ ยังมีเลยค่ะ สารพัดมีครบทุกอย่างนะคะ ที่นี่เลย
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ของที่เราต้องการก็คือถั่วเขียวผ่าซีกที่มันกลายเป็นถั่วเหลืองเม็ดเล็กๆอะค่ะ ก็คือจะเอาไปทำขนมไทยนะคะ ตอนแรกคิดว่าร้านเนี้ยร้านเวียดนามส่วนใหญ่นะคะ เขาจะมีของแบบของไทยขายเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่มีแทบไม่มีของไทยเลยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์เวียดนามหมดเลยนะคะ คือร้านใกล้ๆโรงเรียนเราอะมันจะมีของแบรนด์ไทยเยอะเป็นร้านเวียดนามแต่ของแบรนด์ไทยเยอะแต่ที่นี่ไม่มีเลยนะคะ ก็เวียดนามแท้ๆเลยเนาะว่าง่ายๆแต่ก็ยังมีบางอย่างที่มันเป็นแบบแบรนด์ไทยส่งไปขายที่เวียดนามพวกปลากระป๋องสามแม่ครัวค่ะ อันนั้นน่ะก็ของไทยเนาะแบรนด์ไทยนะคะ ก็ซื้อมากระป๋องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลองมาแอบส่องอีกร้านหนึ่งดูซิโอ้ร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเทศนะคะ เครื่องเทศเลยอะแต่ว่าไม่ได้มีถั่วเหลืองที่เราต้องการ
กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูค่ะว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง นี่นะคะ ถั่วเขียวผ่าซีกเลาะเปลือกนะคะสำหรับทำขนมไทยซื้อมา2ห่อค่ะ และตามด้วยอันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ตามหามานานมาก มะขามเปียกค่ะ นี่เป็นของไทยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบไม่มีก้านนะ และไม่มีเม็ดด้วยนะคะ อันนี้ตามหามานานเอาไว้ทำอะไรคะตำส้มตำแซ่บเวอร์นะคะ แล้วก็พวกต้มยำนะคะ และนี่อีกอันหนึ่งนะคะ จิกมา1อันนะคะ ก็คือปลากระป๋องสามแม่ครัวอร่อยคั่วทุกครัวไทยใช่หรือเปล่านะคะสิริรวมราคาสินค้านะคะถั่วเขียวเนี่ย500 เยนนะ ก็คือ250 เยน2อันนะคะ แล้วก็มะขามเปียก445นะคะ แพงนิดนึง แล้วก็ปลากระป๋อง185 เยนค่ะสิริรวมก็1,000 กว่าเยนก็ประมาณ200 กว่าบาทไทยนะคะ